มาดูกันต่อครับท่านผู้ชม ก็อยู่กับ DC 200 นะครับรุ่น 7 ของทีมงานกอแก้วนะครับ เมื่อกี้พักไปครับกินน้ำกินท่าครับ อากาศร้อนครับ มาดูกันต่อครับ กับทีมงานกอแก้วพูนทรัพย์นะครับ เมื่อกี้เฒ่าแก่เพิ่งออกไป <laughs> ทำธุรกิจหลายอย่างครับ เลี้ยงหมูด้วยเนาะ เมื่อกี้ออกไปซื้อหัวอาหารหมูครับ เดี๋ยวก็กลับมาเนาะ เฒ่าแก่ไปซื้อหัวอาหารหมูครับ โอ้เห็ดหลายอย่างอีหลีทีมงานกอแก้วนี่ ว่าเห็ดหลายอย่างก็อยู่บ่ได้ครับยุคนี้นี่ ต้องเห็ดแบบหลายๆอย่างครับ ก็ เทเสร็จเรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับ2พ่วงนะครับ ฮีโน่ครับวิกเตอร์500ครับ คันนี้แบกมา91ตันนะครับ รวมน้ำหนักรถนะครับ91ตันคันนี้แบกมาสุดจัดจริงๆครับ91ตันครับ โอ้มาดูกันครับคันนี้แบกมา91ตันนะครับ รวมตัวรถครับ เจ้าวิกเตอร์500ครับคันนี้ โอ้สุดจัดจริงๆครับ แบกมาเยอะจริงๆครับ แม่ลูก91ตันนะรวมรถ จากหนองบัวลำพูครับ โอ้ ดู เต็มกล่องพี่น้องโอ้โห เยอะจริงๆครับ อันนี้น่าจะเป็นพ่วงที่9นะครับของวันนี้ มาอีกโอ้กี่พ่วงเนี่ย อีก 3-4 พ่วงครับ ควันดำนะครับรถปั๊มไม่ดีครับพี่น้อง น่าจะเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับไม่ดีเนาะ หัวฉีดไม่ค่อยดีครับแมคโคร เกิดอาการควันดำนะ ยังไม่มีเวลาเช็คเลยครับ เถ้าแก่ว่านะ มีแต่ทำงานครับ น่าจะว่างๆเนาะเถ้าแก่น่าจะจอดเช็คนะครับช่วงนี้งานเยอะ <laughs> ทีมงานกอแก้วครับพูลทรัพย์ โอ้
เพราะ มันที่เป็นอีมืออื่นนะ
บ่แล้วดอกมื้อนี้น่ะ
ตาช่างมาเขาเจ้าเฝ้ามา มาก็ได้จอดคือกันแหละ
โอ้โห โอ้
โอ้งามอยู่ขนาด
วิกเตอร์500เนาะคันนี้เนาะ91ตันบ่ครับเสี่ยโอ้
รวมรถ
รวมรถเนาะสมมติน้ำหนักหินก็71ตัน
71ตัน
โอ้
แต่ว่าไอ้ข้อเกษตรนะแตะ100 ตัน
โอ้คอกสูงเนาะคอกเกษตร ยกเลย
เปิดระบบเปิด
งามเนาะพวกนี้เนาะ
เป็นคนรอกัน เช้านี้ดำขึ้นเหรอ
เป็นหยังคือดำบ่ขึ้นหนักหนักหลาย
เจ้านี้รับได้4,000คิวเจ้าที่ลงให้เลี้ยวร้อยแล้วอีกเจ้าใหม่มาลง
โอ้
อยู่นี่มี3เจ้ามันเป็น 12,000
ที่เขาจะมาซอไว้นี่บ่
ที่เขาที่ใช้อยู่
อ๋อ ใส่12,000คิว 12,000 คิว 12,000 คิวเนาะ
ไอ้ของไอ้
โอ้ แต่อยู่ชัยพรเขาเจ้าใส่หินแดงเด้ มาจากบ้านแพง
มันหินภูบ้านเขา
เออ อยู่ปากคาดกับมีนี่
ที่แถวบ้านดิเป็นดานเป็น
บ่มีอยู่บ่
เขาจะเอาเป็นระเบิดกันเนี่ย
ของอ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขา ไอ้กรมทรัพย์เขาบ่ให้แล้ว
เขาบอกเขาไม่ให้ระเบิดแล้ว
เป็นทำลายนั่นเขาแล้ว
หัวฉีดมันบ่ดีบ่ หัวฉีดบ่ดีบ่
พวกปั๊มโซล่า
ปั๊มโซล่า ต้องไปล้างเนาะ
มาแล้วมันต้องไปเช็คมัน มาแล้วเขาจะเป็นยังไงแล้วเขาก็มาก็ใช้งานได้ก็
ตั้ง เขาตั้งแต่มาเขามันได้เช็คได้สอบมาเทือนบ่นี่ โอ้
มีเช็คบางอย่าง เอาช่างมาเช็ค
แต่ว่าหนักบ่มีเนาะ
แต่ว่ายังงงอยู่ว่าเวลางัดหนักๆอยู่ เวลาเบาๆสวิงเบาๆก็พอ
โอ้
แต่ว่ามีหัวฉีดหัวนึงเพราะมันรั่ว
หัวฉีดรั่วหัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่าช่างเขาว่าเป็นน้ำปั๊มโซล่า
แม่นบ่
ช่างมาจากกรุงเทพว่าพี่ถ้าอย่างนี้นี่ปั๊มโซล่าแน่นอน
อาการควันดำนี่นะ
แต่ว่ามันบ่โหลดบ่อย่างเดียวแต่ว่ามันก็พ่นออกมา
แต่มันควันดำซื่อๆเนาะแต่อาการบ่โหลดบ่มีเนาะ อาการโหลดบ่มี
เพราะว่ารุ่น7นี่มันบ่ค่อยโหลดมีแต่มันบ่มีกำลังไปเลย
โอ้
เพราะว่าปั๊มมันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วมันตัด เวลาเขางัดแห้งๆนี่ปุ๊บมันที่ตัดไปเลยปุ๊บบ่ให้สายแตกสายอย่างนี้
เครื่องกินมันเครื่องบ่
บ่
อันนี้เครื่องหยังเครื่องไอ้ขมิ้นบ่
เครื่องขมิ้น โอ้ บ่แม่นความมันเร็วได้ตัวนี้
เออ
ของรุ่น7นี่บ่แม่นความมันเร็วมันเป็นขมิ้น
บ่เป็นคอมมันเร็วเครื่องขมิ้นเนาะ
แต่ว่ารุ่น8นี่ที่เป็นความมันเร็ว
โอ้
รุ่น8แล้วก็มา8โม แล้วก็มารุ่น10แล้วก็10โมกำลังออก
เครื่องขมิ้นแต่ว่าตีตามันตีตาโคมาซูบ่มันดู
บ่ขมิ้นเลยเป็นขมิ้น
เป็นเครื่องขมิ้นเลย
เป็น 6D 102เลย
โอ้ 6B 102เนาะ
6D 102
รุ่น5ก็ใส่เครื่องขมิ้นน่ะรุ่น5
รุ่น5รุ่น6ก็ใช้
รุ่น6ก็ใส่โอ้
รุ่น5นี่บ่แน่ใจถ้าได้ใช้เครื่องโคมาซุ รุ่น5
โคมาซูแต่ว่าเป็นขมิ้นเนี่ยเขาว่า
แต่ว่าพวกรุ่น3รุ่น5มันจะเป็นเครื่องโคมาซุ
ก็บ่มีความรู้หรอกวะ
เออบ่เขาก็ศึกษาเป็นแล้ว
<laughs> หมูงูงูปลาปลาไป <laughs> อันนี้บุงกี่มาน้ำมันเลยบ่ครับนี่
โอ้ยบุกี้เก่ามันแตกแล้วเขาของไม่มาใช่
แตก บ่
เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นของบริษัทที่เขารับเฮ็ดน้ำปูนนั่นเนี่ย
โอ
เพราะว่ามันเป็นงัดปูนงัดอย่างนี้ปุ้งกี้มันอ่อนเด้บางเด้
้ เออ
รุ่น7รุ่น8บางเด้
ข้างเทิงกับบุบแล้วเนี่ยผมมา <laughs> ข้างเทิงบุบเลยดิ
อ่า อ่า
มันต้องเสริมเนาะ
อ่า ปุ้งกี้มันบางเด้ เทียบกันแล้วนี่ของรุ่น7นี่บ่ดีเท่าของรุ่น5กัน
โอ
ของรุ่น5มันเป็นอันนั้นดีกว่า
้ มันสิหนากว่านี้
เนี่ยเพราะ
เขา
รูปทรงรูปอย่างมันก็นั่นกว่า
บ่เสริมนี่มึงด้านข้างก็บ่เสริมมากนี่
นี่บ่แม่นของมันแล้วนี่
บ่
ไอ้ฟันมันน่ะ PC 300เลยเนี่ย
บ่
เออมันเปลี่ยนตีนไป PC 300 เขาเอาไปงัดปูนอย่างเดียวนะ
โอ้ ฟันรุ่นใหญ่มาท่อน
เนี่ยฟันรถรุ่นใหญ่
แต่บุ้งกีก็แม่นของมันนี่
แม่นบ่แม่น เพราะว่ามันรถพวกนี้มัน ปุ้งกีมันเปาะสุนี่
แม่นบ่
งัดไปงัดมามันนั้น
อีหยังอะ
ไปลงหลุมเดิมมือเท่าอีได้ตีลม